โอ้โห พวงใหญ่มากๆเลยฮะ เนี่ยดอกสเลเตช่อนี้ แบบ ดอกดกมากๆเลย กลิ่นก็หอม สุดๆฮะ นี่แหละไม้มงคลดอกหอม ดอกสีขาวสวยๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สำหรับวันนี้นะเล็กก็พามาชมดอกไม้ที่บานยามค่ำคืน ดอกแรกนี้ก็เป็นดอกสเลเตหรือว่ามหาหงส์นะ วันนี้ช่อเขาใหญ่มากๆเลยนะ นี่ แบบหลายดอกจริงๆเลยนะ แล้วกลิ่นหอมแบบหอมแรงจริงฮะ ก็ถือว่า ช่อนี้เป็นช่อที่สมบูรณ์มากๆเลย ดอกสีขาวบานพร้อมกันแบบ หลายดอกมากๆลองนับเล่นๆดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเล่นๆก็ประมาณสิบดอกโอ้โห ถือว่า สุดยอดเลย นี่แหละดอกมหาหงส์หรือว่า ดอกสเลเต มาชมดอกที่สองสำหรับคืนนี้ อันนี้ก็คือ ดอกบานเย็นหรือดอกบานค่ำนะ เขาจะบานยามค่ำคืน ที่นี่ก็มี นี่แหละ สีบานเย็นนะนะ กับสีเหลือง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ เพราะเมล็ดเนี่ยโอ้โหเมล็ดเต็มไปหมดเห็นไหมดำๆเพียบเลย ลูกเล็กๆเกือบเท่าลูกปัดนะ กลมๆนะเวลา แก่แล้วก็จะร่วงลงกับพื้นแล้วก็ เกิดต้นกล้าใหม่นะก็สามารถที่จะย้ายไปปลูกได้ง่ายๆนะนี่ฮะ สีสวยมากๆเลย
และแต่ละต้นนี่แตกกิ่งโอ้โหได้เยอะมากๆเลยนะ ดอกสวย ยามค่ำคืนก็บาน แม้แต่ยามเช้าบางทีก็บานยามกลางวันด้วยสวยงามฮะนะ เนี่ย ดอกบานค่ำฮะ ดอกที่สามวันนี้ก็คือ ดอกดาวกระจายนะฮะ ดอกดาวกระจายสีเหลืองหรือว่า คอสมอสนะ Yellow Cosmos เนี่ยมองไกลๆก็ จะเหมือนกับ ดวงดาวฮะนะเนี่ย ระยิบระยับเลยนะเรามองไกลๆแบบนี้ สวยงามมากๆเลย นี่แหละ ก่อนนอนก็ พามาชมดอกไม้สวยๆนะ จะได้ชื่นใจกัน นอนหลับกันเพลินๆนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กคิตนัย Channel สวัสดีครับ